นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อติดตามสถานการณ์หลังอุทกภัยโดยการกำชับจากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้ดูแลพี่น้องที่ประสบภัยทุกครัวเรือนอย่างเต็มที่พร้อมมอบถุงยังชีพเพิ่มเติมกว่า700ชุดโดยมีนางพันติมอสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีดร.รัชพงษ์ชูแก้วเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายกิตเพชรชัยช่วยอธิบดีกรมเจ้าท่าและผู้บริหารหน่วยงานคมนาคมในพื้นที่รวมลงพื้นที่อย่างพร้อมเพรียง นายพิพัฒน์เปิดเผยว่าปีนี้ฝนตกหนักผิดปกติทั่วประเทศและตามการพยากรณ์อากาศยังมีโอกาสเกิดฝนระลอกใหม่กลางเดือนนี้จึงขอให้ประชาชนไม่ชะล่าใจพร้อมระบุว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ตนกำกับดูแลจังหวัดปัตตานีอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การช่วยเหลือและการฟื้นฟูในพื้นที่เป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุด ผู้ว่าราชการจังหวัดรายงานว่าขณะนี้ปัตตานีสามารถคลี่คลายสถานการณ์น้ำท่วมได้แล้วทุกพื้นที่ระดับน้ำทุกสถานีต่ำกว่าตลิ่งโดยเฉพาะจุดสำคัญบริเวณปากแม่น้ำปัตตานีซึ่งเป็นจุดรับน้ำสุดท้ายของลุ่มน้ำหลายสายขณะนี้ระบายน้ำสู่ทะเลได้ตามปกติจังหวัดจึงเดินหน้าฟื้นฟูครั้งใหญ่ทำความสะอาดบ้านเรือนถนนสาธารณูปโภคเต็มรูปแบบ นายพิพัฒน์กล่าวว่าปัตตานีถือเป็นต้นแบบการฟื้นตัวเร็วของ3จังหวัดชายแดนใต้จากความร่วมมือของจังหวัดอบจ.อปท.หน่วยทหารและการสนับสนุนจากรัฐบาลทำให้สามารถฟื้นตัวได้รวดเร็วกว่าหลายพื้นที่แม้จะมีประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า 192,000 ครัวเรือนก็ตาม ด้านการเยียวยาจังหวัดได้เร่งจ่ายเงิน 9,000 บาทตามมติครม.แล้วกว่า 120,000 ครัวเรือนหรือประมาณ 65% ของผู้ได้รับผลกระทบและจะเร่งสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมเพื่อจ่ายเงินซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายไม่เกิน 49,000 บาทต่อหลังให้ครบถ้วนโดยเร็วที่สุด ในส่วนของกระทรวงคมนาคมนายพิพัฒน์ย้ำว่าได้กำชับให้กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทกรมเจ้าท่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งซ่อมแซมถนนสะพานโครงสร้างพื้นฐานพร้อมทั้งขุดลอกลำน้ำและปากแม่น้ำที่มีสันดอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในอนาคตพร้อมเปิดให้ประชาชนแจ้งปัญหาที่ตกหล่นผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเพื่อรวบรวมเสนอต่อรัฐบาลอย่างครบถ้วน นายพิพัฒน์ได้ลงพื้นที่ตำบลปะกาหารังซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำสำคัญของจังหวัดเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงพร้อมมอบถุงยังชีพถึงบ้านพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่จังหวัดว่าหากมีสิ่งใดที่รัฐบาลสามารถช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ให้แจ้งโดยตรงเพื่อนำเสนอแก่นายกรัฐมนตรีทันที